หัวข้อที่ 8.3 นะครับก็คือการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับของเสียนะครับซึ่งในคำว่าของเสียตรงนี้เนี่ยมันหมายถึงของเสียปกตินะครับมีหลักในการบันทึกบัญชีต้นทุนกันอย่างไรนะครับหนังสือก็บอกว่าเวลามีต้นทุนของเสียปกตินะครับทั้ง DM DL MO เนี่ยเราสามารถแยกบันทึกบัญชีได้2ลักษณะนะครับ ลักษณะที่1ก็คือ บันทึก เป็น ต้นทุน ของหน่วยดี และอีกลักษณะหนึ่งก็คือ บันทึก เป็น ค่าใช้จ่าย การผลิต ถ้าเราเลือกลงบันทึกบัญชีในกรณีที่1นี้นะครับ ก็คือเราสามารถทราบได้ว่าต้นทุนของเสียปกติที่เกิดขึ้นนั้นเป็นของงานเลขที่เท่าไหร่นะฮะดังนั้นกรณีที่บอกว่าเป็นต้นทุนของหน่วยดีก็คือโอนเข้าบัญชีงานระหว่างผลิต เพราะเรารู้ว่ามันเป็นต้นทุนของงานใดก็โอนเข้าตัวงานระหว่างผลิตเลยนะฮะแต่กรณีที่ เราจะมาใช้กรณีที่2เนี่ยนะครับก็คือบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายผลิตนั้นมันก็คือการที่เราเนี่ยไม่ทราบว่าต้นทุนของของเสียปกตินั้นเนี่ยมันเป็นของงานใดเราก็เลยโอนมันเข้าบัญชีค่าใช้จ่ายการผลิตไปนะฮะนี่คือความแตกต่างกันนะครับ ส่วนกรณีของเสียเกินปกตินั้นนะครับก็บันทึกเป็นผลขาดทุนไปนะฮะ นั่นหมายความว่าในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเลือกทางเลือกที่1ทางเลือกที่1ก็บอกว่าต้นทุนของเสียปกติก็เข้างานระหว่างผลิตและถ้าเกิดมันมีปริมาณของเสียที่เกินกว่าระดับปกติด้วยเนี่ยก็เป็นของเสียเกินปกติต้นทุนของของเสียเกินปกติก็บันทึกอยู่ในหัวข้อคำว่าขาดทุน ของเสีย เกิน ปกติ นะครับหรือในกรณีนี้นะฮะบันทึกต้นทุนของเสียปกติเป็นค่าใช้จ่ายผลิตแต่ในบางครั้งเนี่ยกิจการอาจจะมีของเสียที่เกินกว่าปกติขึ้นมานะฮะ และของเสียที่เกินกว่าปกตินั้นก็บันทึกด้วยคำว่าขาดทุน ของเสีย เกิน ปกตินะครับดังนั้นสรุปก็คือว่าไม่ว่าเราจะเลือกบันทึกบัญชีกรณี1หรือกรณี2ถ้ามันมีของเสียที่เกินกว่าปกติเนี่ยนะครับไอ้ต้นทุนของเสียที่เกินกว่าปกตินั้นก็ให้บันทึกเป็นผลขาดทุน ของของเสียเกินปกติไปนะฮะ เนี่ยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูการลงบันทึกบัญชีกันนะครับว่าลงกันอย่างไรบ้างมาดูกรณีแรกก่อนก็คือ เมื่อมีต้นทุนของเสียเกิดขึ้นนั้นจะลงบันทึกบัญชี เป็นต้นทุนของหน่วยดีนั้นทำอย่างไรนะครับ หัวข้อที่1นะครับก็คือบันทึกต้นทุนการผลิต ในหนังสือเขียนว่า เวลาบันทึกต้นทุนการผลิตนะครับก็เดบิตด้วย คุมงานระหว่างผลิต และเครดิตด้วยคุม วัตถุดิบ เครดิตด้วยคุม ค่าแรงงาน เครดิตด้วย ค่าใช้จ่าย การผลิต คิด เข้างาน รายการที่เขาลงเนี่ยก็คือการบันทึก วัตถุดิบบันทึกค่าแรงและค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานเข้าเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนนั่นเองนะฮะแต่ว่าเขาลงแบบรวมไปเลยทีเดียวเลยนะฮะถ้าเกิดจะให้ผมแจกแจงให้ดูว่า ถ้าเกิดมันลงแบบแยกมันเป็นยังไงนะฮะเป็นอย่างนี้นะครับ คู่ที่1ก็คือคู่ของเดบิตคุมงานระหว่างผลิตและเครดิตคุมวัตถุดิบนั้นมันเกิดจากการเบิกวัตถุดิบทางตรงไปใช้ในการผลิต เวลาที่เราเบิกวัตถุดิบทางตรงไปใช้ในการผลิตเนี่ยเราก็จะเครดิตด้วยคุมวัตถุดิบ แล้วเราก็เดบิตด้วย คุมงาน ระหว่างผลิต กรณีที่เป็นวัตถุดิบทางตรงนะครับก็จะลงบัญชีแบบนี้ซึ่งมันก็คือคู่นี้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ กรณีคู่นี้บ้าง ก็คือเดบิตคุมงานระหว่างผลิตและเครดิตคุมค่าแรง มันก็เกิดจากการจำแนกค่าแรงแล้วค่าแรงที่เกิดขึ้นนั้นเป็นค่าแรงงานทางตรงครับ เวลาจำแนกค่าแรงเราก็เครดิตด้วยคุม ค่าแรงงาน เนื่องจากเป็นค่าแรงงานทางตรงนะครับก็เข้า บัญชีคุม งานระหว่างผลิต นี่นะครับ คือที่มาของบัญชีคู่นี้ อีกคู่หนึ่งนะครับ ก็คือ คู่นี้ครับ เดบิตคุมงานระหว่างผลิตและเครดิตค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างาน มันก็เกิดจากการที่เราเนี่ยคำนวณต้นทุนตามวิธี normal cost หรือต้นทุนปกติซึ่งวิธีต้นทุนปกตินั่นก็คือ วัตถุดิบทางตรงจริงค่าแรงทางตรงจริงแต่ค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นให้ประมาณการขึ้นหัวข้อนี้ก็คือการประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานนั่นเองนะครับเวลาที่เราประมาณการค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานเนี่ยเราจะเครดิตด้วย ค่าใช้จ่าย การผลิต คิด เข้างาน และก็เดบิตด้วย คุมงาน ระหว่างผลิต นะครับ เป็นบัญชี ของตัวนี้นะครับ สรุปแล้ว หัวข้อที่ 1 บันทึกต้นทุนการผลิตก็คือรวมการบันทึกเลยนะฮะเพื่อมันง่ายกับการอธิบายนะฮะเขาเลยรวมยอดมาให้ดูเลยนะฮะแต่เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าที่มาของบัญชีรวมยอดกันมาเนี่ยมันก็คือ ทีละรายการนั่นเองตั้งแต่วัตถุดิบค่าแรงและค่าใช้จ่ายการผลิตนะฮะ ต่อไปนะครับ หัวข้อที่ 2 บันทึกต้นทุนของเสียปกติและของเสียเกินปกตินะครับ บันทึกต้นทุนของเสียนะครับคือของเสียเนี่ยมันจะมีต้นทุนอยู่นะครับ คือเราผลิตมันขึ้นมาได้มันจะต้องมีต้นทุนทั้งวัตถุดิบทั้งค่าแรงทั้งค่าใช้จ่ายผลิตนะฮะ และเราจะลงบันทึกบัญชีอย่างไรกับต้นทุนของเสียนะฮะ หัวข้อที่2นะครับ บันทึก ต้นทุน ของเสีย ปกติ และก็เกินปกติ กรณีที่มีต้นทุนของเสียนะครับ ให้เราเนี่ยเดบิตด้วย ของเสียครับ คือว่าบันทึกเป็นสินทรัพย์เอาไว้ก่อนนะฮะด้วยมูลค่าที่เราเนี่ยคาดว่าจะขายได้ คือของเสียเนี่ยมันขายได้ใช่ไหมแม้มันจะขายได้ราคาเพียงน้อยนิดแต่ก็ขายได้ดังนั้นเมื่อมันขายได้ให้เราบันทึกเป็นสินทรัพย์เอาไว้ก่อนด้วยมูลค่าที่เราประมาณการว่าจะขายได้เท่าไหร่นะครับ และเครดิตด้วย คุมงาน ระหว่างผลิต ที่ลงเครดิตคุมงานระหว่างผลิตก็คือลดต้นทุนของงานลงเพราะว่าของเสียเนี่ยนะครับแต่ก่อนมันก็เข้าบัญชีคุมงานระหว่างผลิตเพราะมันมีต้นทุนอยู่มันเข้างานระหว่างผลิตใช่ไหมครับคราวนี้ พอเรารู้แล้วว่ามันเป็นของเสียเราก็เลยล้าง งานระหว่างผลิตออกแล้วก็ไปโอนเข้าบัญชีของเสียซะนะครับให้มันกลายเป็นสินทรัพย์รอไว้ เมื่อไหร่ขายก็ค่อยลดยอดมันนะฮะ คราวนี้เราก็ต้องรู้ว่าไอ้ตัวของเสียนั้นเป็นทั้งของเสียปกติและเกินปกตินะครับตัวนี้นะครับปกติ แล้วก็เกินด้วย รวมกันมานะฮะว่าคาดว่าจะขายได้เท่าไหร่นะครับ ในกรณีที่ มีของเสียที่เกินปกตินะครับให้เราบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายเอาไว้นะฮะซึ่งเราเรียกว่าผลขาดทุนนั่นเองนะฮะกรณีที่มีต้นทุนของเสียเกินปกตินะครับให้เราเดบิตด้วย ขาดทุน ของเสีย เกิน ปกติ เนี่ยนะครับจะลงบัญชีแบบนี้นะครับถือเป็นบัญชีค่าใช้จ่ายนะครับ ดังนั้นก็หมายความว่ามูลค่าที่คาดว่าจะขายได้กับผลขาดทุนที่เป็นต้นทุนของของเสียเกินปกติเนี่ยรวมกันแล้วไปลดยอดงานระหว่างผลิตลงนั่นเองนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเรายังไม่บันทึกผลขาดทุนจาก ของเสียปกตินะครับเราจะรอบันทึกผลขาดทุนจากของเสียปกติเมื่อมีการขายนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ขายก็ยังไม่บันทึกนะครับบันทึกแค่เพียงผลขาดทุนจากของเสียเกินปกติเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับหัวข้อที่3บันทึกต้นทุนสินค้าสำเร็จรูป ก็หมายความว่าเราผลิตสินค้าสำเร็จรูปเสร็จแล้วนั่นเองนะครับเวลาที่เราผลิตสินค้าสำเร็จรูปได้เราก็จะต้องบันทึกสินทรัพย์เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือตัวสินค้าสำเร็จรูปสินทรัพย์เพิ่มขึ้นก็เดบิตด้วยคุม สินค้าสำเร็จรูป บันทึกเป็นสินทรัพย์เอาไว้นะครับ แล้วก็ลดยอดงานระหว่างผลิตลงเพราะว่าเราผลิตเสร็จแล้วนะฮะก็เครดิตงานระหว่างผลิตนะครับสินทรัพย์ลดลงก็ลงด้านเครดิต คุมงาน ระหว่างผลิต งานระหว่างผลิตนั้นถือเป็นสินทรัพย์นะฮะเราลดยอดมันลงก็เครดิตครับ ลงบัญชีแบบนี้นะครับ ด้วยต้นทุนของงานที่มีอยู่นะครับ ตัวเลข ต่อไปนะฮะ หัวข้อที่4ก็คือบันทึกขายของเสียแล้วนะครับ การบันทึกขายของเสียนั้นก็ขายทั้งของเสียปกติและเกินปกติเลยนะครับเอามาขายรวมกันเลยนะครับ 4 บันทึก ขายของเสีย ปกติ แล้วก็เกินปกติด้วย เอามาขายพร้อมกันนะฮะ เวลาบันทึกขายเนี่ยนะครับให้เราแยกวิเคราะห์ได้2ลักษณะก็คือตอนที่ขายเนี่ยมันเกิดกำไรหรือเกิดผลขาดทุนนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ขายมันอาจจะมีผลกำไรก็ได้หรือผลขาดทุนก็ได้นะฮะดังนั้นผมจะแยกอธิบายเป็น2กรณีว่ากรณีเอาไปขายแล้วเกิดกำไร จากการขายและกรณีที่เอาไปขายแล้วเกิดผลขาดทุนจากการขาย แล้วกำไรกับขาดทุนมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงดูยังไงฮะ กำไรก็เกิดจาก ของเสีย ที่เราประมาณการว่าจะขายได้เนี่ย นะครับมูลค่าของเสียที่เราประมาณการว่าจะขายได้เนี่ยนะครับ มันขายได้ น้อยกว่า มูลค่าของมันเนี่ยนะฮะมันน้อยกว่า ขายจริง คือตอนที่เรามีของเสียนั้นให้เราประมาณการของเสียใช่ไหมครับว่ามีมูลค่าเท่ากับเท่าไหร่ และพอเราขายเนี่ยเราก็ต้องรู้แล้วว่ามันขายได้จริงเท่าไหร่ กรณีเกิดกำไรก็คือขายได้จริงสูงกว่าที่ประมาณการเอาไว้ก็เลยเรียกว่ากำไรเช่นประมาณการว่าจะขายได้5บาทแต่ขายได้จริง7บาท ขายได้จริงสูงกว่าที่ประมาณการเนี่ยเรียกว่ากำไรนะครับ ส่วนกรณีขาดทุนก็คือ ของเสีย ที่เกิดจากการประมาณการเนี่ย มันมากกว่าขายจริง ก็คือพอจะเอาไปขายจริงเนี่ยขายได้น้อยกว่าที่ประมาณการเอาไว้เช่น ประมาณการว่าจะขายได้10 บาท แต่ว่าขายได้จริงเนี่ยแค่9 บาทเห็นไหมฮะ เราคาดว่าจะขายได้ตั้ง10 บาทแต่ว่าขายได้จริงแค่เพียง9 บาทเท่านั้นเองขายได้น้อยกว่าของจริงก็เลยเรียกว่าขาดทุนนะครับ ดังนั้นในตอนที่ขายเนี่ยเราควรจะต้องมาวิเคราะห์กันว่า ประมาณการกับที่ขายจริงนั้นมันราคาต่างกันอย่างไรนะครับ แล้วเราก็จะรู้ว่ามันเกิดกำไรหรือขาดทุนแล้วก็ลงบันทึกบัญชีตามที่ผมจะเขียนบนกระดานนะครับ มาดูกรณีที่เกิดกำไรก่อนนะครับเวลาที่ขายแน่นอนครับเวลาขายก็ต้องได้รับเงินสดนะครับ เดบิตด้วยเงินสด ด้วยมูลค่าที่ขายได้ ต่อไปนะครับ เวลาที่ขายเนี่ย ก็จะต้องลดยอดสินทรัพย์ลงก็คือของเสีย ที่เราเคยบันทึกเอาไว้นะฮะเราเคยบันทึกด้วยยอดเท่าไหร่ก็ล้างออกด้วยยอดเท่านั้น ต่อไปนะฮะ เราก็มาดูว่าการขายครั้งนี้มันเกิดกำไรหรือขาดทุนซึ่งหัวข้อนี้มันเกิดกำไรใช่ไหมครับถ้าเกิดกำไรเนี่ย ให้บันทึกกำไรซึ่งเรารู้ว่าบัญชีกำไรนั้นอยู่ทางด้านเครดิตเพราะถือเป็นรายได้นะฮะดังนั้นให้เราบันทึกกำไร ทางด้านเครดิตนะฮะเพราะกำไรถือเป็นรายได้ กำไร จาก การขาย ของเสีย ปกติ นี่คือกำไรจากการขายของเสียปกตินะครับ เฉพาะปกติเท่านั้นนะฮะ เราก็เปรียบเทียบดูระหว่างที่เราตั้งเอาไว้กับที่เราขายได้จริงมันต่างกันเท่าไหร่นะฮะในปริมาณของของเสียปกตินะฮะ ก็เอามาบันทึกตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งบัญชีที่จะต้องลงนะฮะถ้าเกิดเรามี ของเสียที่เกินปกติเอาไว้นะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยบันทึกขาดทุนของเสียเกินปกติเอาไว้ พอถึงณวันนี้เนี่ย เราขายได้เงินนะฮะเมื่อเราขายได้เงินแล้วมันมีกำไรเกิดขึ้นเนี่ยฮะเราจะเอากำไรที่ได้จากการขาย ที่มันเป็นของเสียเกินปกติเนี่ยนะครับไปลดยอดผลขาดทุนที่เคยบันทึกเอาไว้คือก่อนหน้านี้เนี่ยเคยบันทึกเดบิตผลขาดทุนจากต้นทุนของเสีย เกินปกติทั้งหมดนะฮะพอมาถึงวันนี้เนี่ยผลปรากฏว่าไปขายแล้วมันเกิดกำไรก็เอากำไรที่ได้รับเนี่ยคือกระแสเงินที่ได้รับเข้ามาเนี่ยไปลดยอดผลขาดทุนที่เราเคยบันทึกเอาไว้นะฮะเป็นการล้างยอดผลขาดทุนลงนะฮะ ดังนั้น การลดยอดผลขาดทุนโดยปกติแล้วผลขาดทุนอยู่เดบิตใช่ไหมครับเราเคยลงไว้ด้านเดบิตเมื่อเราต้องการลดยอดก็ต้องเอาลงไปไว้ทางด้านเครดิต ก็เครดิตด้วย ขาดทุน ของเสีย เกิน ปกติ เป็นแบบนี้นะครับไอ้บัญชีเนี้ยมันจะเอาไปล้างบัญชีในหัวข้อที่2ที่ผมเคยอธิบาย หัวข้อที่2ที่อธิบายว่าเวลามีของเสียเกินปกติเกิดขึ้นนั้นให้เราเดบิตขาดทุนจากของเสียเกินปกติเนี่ยฮะเราเคยบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายเอาไว้ผลปรากฏว่ามีกำไรก็เลยไปลดยอดมันมันเคยอยู่เดบิตเมื่อเราต้องการลดยอดมันก็เอาไปไว้ทางด้านเครดิตนะครับ คือตามที่ผมเคยกล่าวไปนะฮะว่าของเสียเกินปกติเนี่ยให้เราบันทึกว่าขาดทุนไงฮะ ส่วนของเสียที่ ปกติเนี่ย มันแยกเป็น2กรณีก็คือบันทึกเป็นต้นทุนของหน่วยดีกับบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายผลิตตอนนี้ผมกำลังอธิบายว่าบันทึกเป็นต้นทุนของหน่วยดีเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับมาดูกรณีที่ขายและขาดทุนบ้างกรณีที่ขายและขาดทุนก็ ไม่ได้แตกต่างอะไรฮะหลักการเหมือนกันก็คือเวลาขายก็ได้เงินสดก็เดบิตด้วยเงินสด ด้วยมูลค่าที่ขายได้ทั้งของเสียปกติและของเสียเกินปกติ แล้วก็ลดยอดของเสียลงนะครับก็เครดิตด้วย ของเสีย ด้วยมูลค่าที่เคยตั้งเอาไว้นะฮะ ต่อไป ในการขายครั้งนี้ขาดทุนนะครับ เมื่อขายและขาดทุนเนี่ยเราก็ต้องลงบันทึกขาดทุนจากการขายใช่ไหมฮะผลขาดทุนถือเป็นบัญชีค่าใช้จ่ายดังนั้นต้องลงทางด้านเดบิต ดังนั้นจึงเดบิตด้วย ขาดทุน จากการขาย ของเสีย ปกติ นี่คือเฉพาะของเสียปกตินะครับให้เดบิตขาดทุนจากการขายของเสียปกติ ต่อไปนะครับในกรณีที่ เราขาดทุนเนี่ยมันก็จะมีผลขาดทุนเกิดขึ้นนะฮะไอ้ผลขาดทุนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมันถือเป็นต้นทุนของผลขาดทุนเดิมที่เราเคยบันทึกขาดทุนจากของเสียเกินปกติเอาไว้ ดังนั้นเมื่อขายแล้วขาดทุนอีกก็เอาไปบันทึกเป็นผลขาดทุนเพิ่มเข้าไปอีกนะฮะเดิมเคยเดบิตผลขาดทุนจากของเสียเกินปกติดังนั้นณตอนนี้ขายและขาดทุนด้วยก็เอาไปบันทึกซ้ำเข้าไปอีกคือเพิ่มเข้าไปอีกทางด้านเดบิตนะฮะ ดังนั้นก็จะทำให้ผลขาดทุนจากของเสียเกินปกตินั้นมันเพิ่มขึ้นจากเดิมที่เราเคยบันทึกในหัวข้อที่2ในหัวข้อที่4ก็ต้องบันทึกเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่าขายครั้งนี้มันเกิดผลขาดทุนนะฮะ ดังนั้นก็คือการเดบิตขาดทุน ของเสีย เกิน ปกติ เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยในหัวข้อที่2เนี่ย เราเคยบันทึกโดยเดบิตขาดทุนของเสียเกินปกติไว้แล้วนะฮะพอมาณวันที่ขายและขาดทุนอีกนะฮะก็เลย เอาผลขาดทุนจากของเสียเกินปกติเนี่ยฮะมาบันทึกเพิ่มเข้าไปอีกเพิ่มจากที่เคยบันทึกในหัวข้อที่2เข้าไปอีกมันก็เลยทำให้ผลขาดทุนเพิ่มขึ้นจากเดิมนะฮะ เนี่ยคือการลงบันทึกบัญชีกรณีที่ เราบันทึกบัญชี ของเสียที่เกิดขึ้นถือเป็นต้นทุนของหน่วยดีนะครับลงแบบนี้นะฮะ ต่อไปเรามาดูกรณีที่2บ้างนะฮะก็คือเมื่อมีของเสียเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ไอ้ของเสียปกติเนี่ยเวลามีเกิดขึ้นแล้วให้บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นจะลงบัญชีอย่างไรนะครับ กรณีที่2นะครับ เมื่อมีต้นทุนของเสียปกติเกิดขึ้น แล้วให้บันทึกต้นทุน โดยให้ถือเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับ จะลงบัญชีอย่างไร เริ่มต้นก็ลงเหมือนกันเลยนะครับ หัวข้อที่1ก็คือบันทึกต้นทุนการผลิต บันทึก ต้นทุน การผลิต บันทึกเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่1หรือกรณีที่2ก็คือ เดบิตด้วยคุม งานระหว่างผลิต และเครดิตด้วยคุม วัตถุดิบ เครดิตด้วยคุม ค่าแรงงาน เครดิตด้วยค่าใช้จ่าย การผลิต คิดเข้างาน ลงเหมือนกันเลยนะครับ ตอนที่บันทึกต้นทุนการผลิต ทั้งกรณีที่1และกรณีที่2นะครับ จะมาต่างกันตรงหัวข้อที่2นี่แหละครับ หัวข้อที่2ก็คือ บันทึกของเสียที่เกิดขึ้นนะครับ หัวข้อที่2นะครับ บันทึก ต้นทุน ของเสีย ปกติ แล้วก็เกิน ปกตินะครับ เวลาที่เรามีของเสียเกิดขึ้นก็เดบิตด้วยของเสียครับ บันทึกเป็นสินทรัพย์เอาไว้ และ เอามูลค่าดังกล่าวเนี่ยนะครับ ไปลดยอดงานระหว่างผลิตลงก็เครดิตด้วยคุม งาน ระหว่างผลิต เนี่ยนะครับ ในหัวข้อนี้บอกว่าของเสียปกตินะให้ถือเป็น บัญชีค่าใช้จ่ายการผลิตใช่ไหมครับ ดังนั้นก็หมายความว่ามันจะมีบัญชีนี้เพิ่มเข้ามาก็คือบัญชี คุม ค่าใช้จ่าย การผลิตเพิ่มขึ้นมา เพราะหัวข้อบอกว่าเวลามีของเสียเกิดขึ้นที่เป็นของเสียปกติให้เข้าบัญชีคุมค่าใช้จ่ายการผลิต มูลค่าตรงนี้ก็คือมูลค่าของต้นทุนของเสียปกตินั่นเองนะฮะ ให้บันทึกเพิ่มเข้าไป และในกรณีที่หากมีของเสียเกินปกติก็ลงเหมือนเดิมก็คือของเสียเกินปกติให้บันทึกเป็นผลขาดทุนอยู่แล้วนะครับ ผลขาดทุนนั้นจะต้องอยู่ด้านเดบิต ดังนั้นก็ลงเหมือนเดิมก็คือเดบิตด้วยขาดทุน ของเสีย เกินปกติ ถามว่ากรณีที่1กับกรณีที่2ต่างกันตรงไหนต่างกันตรงนี้ครับ ในหัวข้อที่2จะต่างกันแค่ตรงนี้เอง กรณีที่2บอกว่าให้บันทึกเป็นบัญชีค่าใช้จ่ายผลิตก็จะมีบัญชีคุมค่าใช้จ่ายผลิตเพิ่มเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะแล้วบันทึกต้นทุนของมันนะฮะเฉพาะของเสียปกตินะครับ ส่วนอื่นเหมือนเดิมนะฮะไม่ว่าจะเป็นกรณีที่1หรือกรณีที่2หลักการยังเหมือนเดิมนะครับต่างกันแค่ตัวนี้นะฮะจะมีการบันทึกต้นทุนของเสียปกติเข้าไปนะครับ ต่อไปมาดูในหัวข้อที่3นะครับก็คือ เมื่อผลิตเสร็จ บันทึกต้นทุนสินค้าสำเร็จรูปนะครับ บันทึก ต้นทุน สินค้าสำเร็จรูป จะเหมือนกันเลยนะฮะกรณี 1 กับกรณี 2 ก็จะลงเหมือนกันก็คือเมื่อผลิตสินค้าได้ก็เดบิตสินทรัพย์เพิ่มขึ้นนะฮะโดยเดบิตด้วยคุม สินค้าสำเร็จรูป แล้วก็ลดยอดงานระหว่างผลิตลงนะครับ เครดิตคุมงานระหว่างผลิต เหมือนกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณี 1 หรือกรณี 2 เวลาบันทึกต้นทุนสินค้าสำเร็จรูปก็ลงเหมือนกัน มีบัญชีคุมงานระหว่างผลิตเท่าไหร่ก็ล้างมันออกไปแล้วโอนต้นทุนทั้งสิ้นเข้าคุมสินค้าสำเร็จรูปนะครับ ต่อไป 4 นะครับบันทึก ขายของเสียนะครับ 4 บันทึก ขายของเสีย ทั้งของเสียปกตินะครับแล้วก็ เกินปกติด้วยนะครับ ในการขายนั้นก็จะต้องแบ่งออกเป็นเกิดกำไร และก็เกิดผลขาดทุน เหมือนเดิมนะครับ กรณีเกิดกำไรก่อนนะครับกรณีเกิดกำไรเวลาขายก็ต้องเดบิตด้วยเงินสดได้รับเงินสดเข้ามา เงินสดจากการขายทั้งสิ้นนะครับเดบิต แล้วก็ลดยอด ของเสียนะครับก็เครดิตด้วยของเสีย ต่อไปนะครับ กรณีนี้คือเกิดกำไรก็แปลว่าขายได้จริงสูงกว่าที่ประมาณการเอาไว้นะฮะในส่วนของของเสียปกตินะครับดังนั้นเมื่อเกิดกำไรก็จะต้องเครดิตโดยปกติแล้วจะต้องเครดิตด้วยกำไร จากการขายของเสีย ปกติใช่ไหมครับ แต่เนื่องจากว่ากรณีที่2เนี่ยนะครับเราจะไม่บันทึกบัญชีนี้นะครับ กรณีที่2บอกว่าให้บันทึกเข้าบัญชีคุมค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับจำได้ไหมฮะในหัวข้อที่2เราเคยเดบิตคุมค่าใช้จ่ายการผลิตเอาไว้ดังนั้นเราจะเปลี่ยนจากคำว่ากำไรจากการขายของเสียปกติเนี่ยนะครับ เปลี่ยนเป็นคำว่า คุม ค่าใช้จ่าย การผลิต คือเราต้องเข้าใจว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในหัวข้อที่2เนี่ย ตอนที่เราบันทึกของเสียเนี่ย เราเคยเดบิตด้วยคุมค่าใช้จ่ายการผลิต คือเราบันทึกต้นทุนเอาไว้ในส่วนของต้นทุนของหน่วย เสียปกตินะครับ ดังนั้นเวลาขายและมีผลกำไรเนี่ยเราก็จะไม่บันทึกว่ากำไรแต่ว่าเราจะลงบันทึกเครดิตเพื่อเป็นการลดยอดกัน ก็คือถ้าเกิดเราเปิดบัญชีแยกเพศเนี่ยเปิดบัญชีคุมค่าใช้จ่ายการผลิตเนี่ยเคยลงด้วยตัวเลข10อย่างเงี้ย พอมาถึงตรงนี้เนี่ยมันเกิดกำไรเนี่ยเกิดกำไรสัก2 บาท มันก็ทำให้บัญชีคุมค่าใช้จ่ายลดลง2ก็เหลือแค่8ทำให้ต้นทุนมันลดลงนั่นเองเป็นการตัดยอดกันนะฮะถ้ามันเกิดกำไรเนี่ยให้บันทึกบัญชีคุมค่าใช้จ่ายผลิตเพื่อตัดยอดกับที่เคยบันทึกเอาไว้ ในตอนแรกในหัวข้อที่2นะครับ เป็นการลดยอดคุมบัญชีค่าใช้จ่ายการผลิตลง แทนที่จะบันทึกด้วยกำไรเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นชื่อนี้แทนนะฮะ กรณีที่2ให้เปลี่ยนเป็นชื่อคุมค่าใช้จ่ายผลิตนะครับตัวนี้ก็คือในส่วนของ ของเสียที่เป็นของเสียในระดับปกตินะครับ ในกรณีที่มันมีของเสียที่เกินกว่าปกติ ต้นทุนที่เกิดขึ้นก็ใช้หลักการเดิมครับ ก็คือขายแล้วมีกำไรกำไรที่เกิดขึ้นนั้นให้เอาไปลดต้นทุน ก็คือเคยบันทึกขาดทุนเอาไว้ก็ไปลดยอดผลขาดทุน ในหัวข้อที่2เนี่ยเคยบันทึกโดยเดบิตด้วยขาดทุนของเสีย เกินปกติใช่ไหมครับ พอมาถึงตอนนี้ขายแล้วได้เงินมีกำไรเกิดขึ้นก็เอาไปลดยอดมัน การลดยอดคือเมื่อมันเคยเดบิต เราก็เอามันไปไว้ทางด้านเครดิต ด้วยคำว่า ขาดทุน ของเสีย เกิน ปกติ ใช้หลักการเหมือนกันเลยฮะก็คือเป็นการลดยอดที่เคยบันทึกเอาไว้ให้มันลดลงนั่นเองนะครับ เพราะว่าขายแล้วมันเกิดกำไรนะผลที่เป็นกำไรเนี่ยไปลดยอดต้นทุนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับ กรณีขายแล้วเกิดผลขาดทุนบ้างนะฮะ กรณีขายแล้วเกิดผลขาดทุนก็เวลาที่ขายก็ต้องเดบิตเงินสดได้รับเงินสดเข้ามา ก็ต้องลดยอดของเสียลงนะฮะก็เครดิตด้วยของเสีย ลดยอดสินทรัพย์ลง เกิดผลขาดทุน เมื่อเกิดผลขาดทุนเนี่ย ก็ต้องลงทางด้านเดบิต ต้องลงทางด้านเดบิต แล้วจะลงว่าอะไรครับ เมื่อเกิดผลขาดทุน ปกติแล้วเราจะต้องลงว่า ขาดทุนจากของเสียปกติใช่ไหมครับ แต่เนื่องจากว่าในหัวข้อที่2เนี่ยนะครับ เราเคยเดบิตด้วยบัญชีคุมค่าใช้จ่ายการผลิต ดังนั้นไอ้ของเสียปกติตรงนี้นะฮะก็เป็นการไปเพิ่มยอดคุมค่าใช้จ่ายการผลิตที่เราเคยบันทึกในหัวข้อที่2ให้มันเพิ่มขึ้นจากเดิมนะฮะแทนที่เราจะบันทึกว่าผลขาดทุนเนี่ย ให้เราไปบันทึกเพิ่มบัญชี คุม ค่าใช้จ่าย การผลิตที่เราเคยบันทึกไว้ในหัวข้อที่2เนี่ยเราเคยเดบิตเอาไว้สำหรับต้นทุน ของเสียปกติใช่ไหมครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราขายแล้วเกิดผลขาดทุนให้เราไปเพิ่มมันอีก การเพิ่มก็คือเอาไปไว้ด้านเดิม ดังนั้นก็เดบิตด้วยคุม ค่าใช้จ่าย การผลิต แทนที่เราจะบันทึกขาดทุนจากของเสียปกติเราไม่บันทึกเราไปเพิ่มยอดมันแทนนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของ ผลขาดทุนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะก็ต้องเอาไปเพิ่มยอดผลขาดทุนเดิมที่เป็นผลขาดทุนของเสียเกินปกตินะฮะเราเคยบันทึกเดบิตของเสียเกินปกติไว้ในหัวข้อที่2การขายครั้งนี้เกิดผลขาดทุนด้วยดังนั้นเอาไปเพิ่มยอดผลขาดทุนเดิมให้มันสูงขึ้นนะฮะ การเพิ่มยอดก็คือการเดบิตนั่นเองนะครับดังนั้นก็เดบิตด้วย ขาดทุน ของเสีย เกิน ปกติ นะครับก็จะลงบัญชีแบบนี้นะครับ กำไรขาดทุนนะครับ